มาแอบดูคุณจูนเขาแพ็คออเดอร์ส่งลูกค้านะคะ ก็วันนี้นะคะจะเป็นออเดอร์ A6 นะคะ ลูกค้างานนี้เราแถมห่วงให้ด้วยนะคะ แผ่นละ 2 ห่วงค่ะแบบจุกๆเลยนะ อันนี้เรา นอกจากเราจะปริ้นเคลือบเสร็จแล้วเนี่ยเราต้องมานั่งเจาะรูให้ด้วยนะคะออเดอร์ของลูกค้าเป็น ร้านน้ำเนาะน่าจะมีตัวน้ำแข็งใสด้วยนะคะ เวลาที่เราเคลือบเสร็จแล้วเราจะเจาะนะคะ ด้วยตุ๊ตู่ตัวเล็กๆนะ เพราะว่ารุ่นแรกๆเนี่ยที่ลูกค้าสั่งไปเนี่ยลูกค้าก็แบบว่า complain มาเนาะว่าไม่อยากให้เจาะโดนเนื้อเลย เพราะว่าถ้าโดนเนื้อกระดาษเนี่ยมันจะมีน้ำเข้าเนาะเราก็เลยจำเป็นต้องใช้ตัวเครื่องเจาะตัวเล็กในการเจาะนะคะ ซึ่งก็จะทำให้เวลาเราเจาะอาจจะใช้เวลานานขึ้นนิดหน่อย แต่ก็เพื่อให้ลูกค้าได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดนะคะ ใครที่สนใจนะคะ งานเคลือบป้ายเคลือบป้ายเมนู A6 แบบนี้นะคะ มีอยู่ ตรงตะกร้าปักหมุดนะคะ ตะกร้านี้เลยนะคะ ลูกค้าสามารถกดสั่งซื้อได้เลยนะคะ ใครที่หาออเดอร์ไม่เจอก็ส่ง inbox มาได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ กับเมย์เมซินีจิกันทาค่ะ สวัสดีค่ะ